กราบสวัสดีครับ ก็ถึงฤดูทำนานะครับ ของชาวอีสาน หลังจากที่ สุมไฟแล้วก็เผา หญ้าแห้งหญ้าตายนะฮะ แล้วก็ถึงตอนนี้ก็ได้เวลาของรถไถนะฮะ มาไถเพื่อที่จะ ทำการ หว่านกล้าบางที่ก็จะ ดำนะครับ ก็ไถครั้งนี้ก็ไถอาจจะไถทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาคราด เพื่อให้ดินแตกนะครับ แล้วก็ เมื่อไหว้ศาลเจ้าปู่ เจ้าที่เจ้าทางนะฮะบอก ถึงฤดู ทำนานะฮะชาวนาก็จะ หว่านกล้านะฮะบางคนก็ หว่านกล้าไว้เพื่อที่จะ ไว้ดำ ครับ อันนี้คือวิถีของ ชาว อีสานนะครับ วันที่ 17 นะฮะก็พรุ่งนี้ 17 หรือ 18 เนี่ยฮะจะมีการ รำถวาย พญาแถนนะฮะขอน้ำขอฝน ก็เดี๋ยวผมจะส่งคลิปให้ดูนะครับว่า ขบวนของลูกหลานชาวอีสานจะสวยงามขนาดไหนนะครับ มีทั้งตัวตลกเจ้าเงาะมีทั้งนาง รจนานะฮะและท่านจะได้เห็นเหมือนกับปีที่แล้ว นี่ฮะอันนี้เป็น ไร่นานะฮะก่อนนั้นก็เป็นป่านะครับที่ไม่มีคนกล้าเข้ามานะครับ ปัจจุบันนี้กลายเป็น ไร่นานะฮะแล้วก็มีคุณค่าขึ้นมา จากแต่ก่อน ซื้อราคาไม่กี่บาทไม่กี่ร้อยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ ถ้าไม่มีเงินก็แตะต้องไม่ได้ วันนี้ผมจะนำคลิป นี้ไปทำ YouTube นะครับช่วงนี้ก็ ลดหย่อนไปบ้างในการทำคลิปเพราะ เมื่อวานเพื่อนนะฮะเพื่อนที่เป็นทนายก็ มาเชิญให้ไปทำคลิปให้เพราะว่าก็ทำไปเมื่อเขาได้ ครบจำนวนที่ YouTube หรือ Facebook กำหนดเขาก็มีรายได้นะครับ เขาก็เลย ให้ไปแนะนำในการทำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม